สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พากินแกงหน่อไม้แกงยามใด อ้าขอโทษแต่คุณสามีดิฉันสิว่าเหม็นเหม็นมันเหม็นอีหลีเด้พี่น้องยามหน้าหนาวนี่มันแบบเหม็นตุตุ เหม็นขมคออะแต่ว่ามันก็แซ่บอะพี่น้องเป็นแกงหน่อไม้จ้ะอู้ ใส่ผักขานำมื้อนี้ ต่อไปนี้เราก็สิแกงใส่ผักขาแหละพี่น้องมื้อนี้แกงใส่ญ้อนหยัง เพราะว่าไอ้ อันนี้ใบแมงลักมันน้อยก็เลยเอ้ยมีผักขาก็เลยใส่ผักขานำนี่ อู้ หล่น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 หืม เหนียวตุยตุยเลยจ้ะ โอ้หอมแฮง อืมคนบ่กินก็สิเหม็นเนาะคนกินก็หอมนี่ นี่ใส่ผักขาเป็นตุ่นๆเลยพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันเดี๋ยวขอซดคำหนึ่ง อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมื้อนี้ ข้าวเหนียวกินสามมื้อคือเก่าจ้ะ เอาลุยเลยกินแล้วก็ สิออกไปเติมน้ำมันรถกับคุณสามี หมู่บ้านแบบวุ่นวายแห้งลืม อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บอีหลี อืมมันเหนียวแห้งขออนุญาตใส่มือก่อน แต่ว่าอยู่นี่มันเหม็นอีหลีคันแกงอยู่บ้านเฮาไทบ้านสิถามได้หยังกินข้าวนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันหนาวแล้ว อากาศมันบ่ไปไสมันก็สิเหม็นตุๆ อืม อืม แกงใส่พริก ลูกโดดเฮา ลูกโดดบักไง กินลูกโดดเลยพี่น้อง อืม อืม อยากกินแต่เสาร์อาทิตย์แกงนะ ตอนต้มอยู่มันเดือดเนาะ เปิดประตูไปคุณสามีก็ได้กิน ก็จมเหม็นมากเหม็นมาก ปลาแดกก็รับได้อยู่เลยพี่น้องกินปลาแดกอืม กินผักขานี่คนบ่มักนี่แบบว่าปวดหัว อืมจับมา อืม บ่เผ็ดจ้ะพี่น้องรส ถึกหน่วยแก่ก็สิมีความเผ็ดนิดนึงนะทุกคน เห็ดหน่อไม้แบบตอนใหญ่มันแดงได้จุจุใจดี อืม อืม ช่วงนี้ลมแห้งจ้ะพี่น้อง ลมแรงมาก ยามเมื่อคืนนี้ลมสิแห้งกว่าปกติ หน้าตรงหน้าต่างสั่น โอ้ย เป็นตาย้านนะ อืม แมงลักก็เริ่มตายแล้วจ้ะ เอามาไว้ในในห้องมันก็ บ่ค่อยงาม อืม เก็บย่อมกินทีละหน่อย มันชอบปงกับพี่น้อง มันมันไม่ออกยอดแล้วน่ะ อืม มันข้าวเหนียวก็นุ่มคัก อืม นัวแฮง อืม อืม ต้องกัดปากเจ้าของ อืม มันอยู่มาถ่ายครัวคือจังแสงดีๆเนาะ อันนี้คืออะไรตะไคร้ อืม ปกติแถบสิบ่ใครใส่ผักขาเลยพี่น้อง โอ้ อืม นั่นแหละ ผักชะอม สิใส่แต่เขาเรียกอะไรนะ แมงลัก เพราะว่ามันบ่ค่อยเหม็นแห้ง ใส่ผักขาลงไปมันเหม็นแห้ง หวานจ่อยๆพริก พริกนี่หวานจ่อยๆเลย กินสดกับอารมณ์เหมือนกินบักทวนกินสดๆถ้าพอหน่วยบ่เผ็ดเด้ <laughs> ที่แรกว่าสิถ่ายคลิปแบบตอนโยนผักขาใบแมงลักใส่ให้มันเดือดพดๆเอามาลงข้างหน้าคลิปเนาะพี่น้อง พอโยนผักขาลงไปเท่านั้นแหละโอ้มันกลิ่นออกแห้งเหม็นแห้งก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายรีบปิดฝาเอาใส่เตาไมโครเวฟ ปิด หาหม้อปิดแบบมิดชิดด้วยนะบ่มีหูเลยทุกคนแล้วก็มันก็ยังมีกลิ่นออกน้อยๆก็ ต้องเอาไปซ่อนที่อื่น เปิดประตูไปแค่แวบเดียวคุณสามีเหม็นเหม็น กินร้อนๆก็บ่ได้พี่น้องกินมันช่วยต้องรอให้มันเย็นแบบนี้ ทุบเอา ได้ยินเสียงหยังเสียงลม อืม อืมหยัง มาใหม่ สมอยากคักพี่น้องแซ่บแซ่บ จุ่มน้ำ เอาผักมาตบตกแต่งซื่อๆด้วยจ้ะ ให้มันเต็ม ตอนที่แรกก็สิว่าสิกินตำตีนไก่เลยตำตีนไก่ก็อยาก อืม แต่ว่าโอ้ยกินแนวห่อนๆก่อนมันหนาว อืม มาอีกแล้วพี่น้อง พักแป๊บเนาะให้เขาตีละครั้งแล้วก่อน บ่ไหวพอๆกันเด้อเก่าพี่น้องโอ้ยนางถาบ่โดนเขาตีบ่โดนเลยรู้สึกว่าแค่หนึ่งนาทีเออก็เลือดแห้งนะคะทุกคน เพราะว่าเขาตีไปแล้วตอนประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะเออตีให้คนไปเขาโบสถ์เนาะ พอตอนเที่ยงเขาก็เลยตีบ่โดนคิดว่าดอกอะเออ อืม โบสถ์นี่อยู่จอๆนี่พี่น้องบ่ไกล อืม ตาย แกงหม้อหนึ่งจะกินหมดเลยทีนี้ฮะก็จะแซ่บ แซ่บจ้ะ อืม อืม เหนียวตุยตุยแซ่บจัง ปาดเบิ่งบักพริก ยิ่งใหญ่อลังการ ม้วนเอากระจบเนาะดูดเอา ป่องกระตา อืม อืม เห็นมันเหลือสองเลย มากินถั่วลันเตาสดพี่น้องจ้ะ มันหวาน มันหวานมาก เศร้ากินข้าวเหนียวไปเลยสองมื้อกันปะ มากินนี่คือเก่า กินข้าวเหนียวติดกันหลายมื้อระบบย่อยก็บ่ค่อยดีพี่น้อง เออได้ปลดปล่อยก็กลับมากินคือเก่าละ อืม มึงเขาเบื่อ แสบแห้งบ่ได้กินรอบสองทีนี่ คือเสียดาย เดี๋ยว อืม กลับมากินต่อข้าวเดียว เอาละพ่อแม่พี่น้อง อิ่มแล้วสิกินแบบอิ่มพอดีเนาะ อันนี้ก็สิเหลือไว้เพราะว่า ถ้าไปข้างนอกมานี่ บางเทื่อก็ไปนั่นไปนี่ไปกินแนวอื่นอยู่คันว่าหิวๆแห้งได้มาอุ่นนี่จะคำสองคำจำข้าวเหนียวกินก็มีแห้งได้พี่น้องอืมเหลือน้อยส่ำนี้ก็ถือว่าเหลือหลายเนาะเอาจิ้มข้าวเหนียวกินเนาะอืมแต่สุดแรกถ้าเฮาแกงเฮาสิกินไปเป็นอิ่มเห็นไหมสมอยากไปเลย นั่นล่ะก็เหลือส่ำนี้แหละได้ถ้วยน้อยนึงอยู่ได้จ้ำน้ำเป๊ะๆกินแต่ว่า อาจจะเอาหน่อไม้มาทุบใส่อีกเนาะพี่น้องทุบใส่อีกไว้กิน ถ้าน้ำมันเหลือหลายเนาะในหม้อก็เหลืออยู่ดอกจักหน่อยน้ำ ป๊าดแกงเกือบเต็มหม้อกินเบิดเบิ่งจ้ะ <laughs> ก็สิอยากแฮงเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปแล้วมื้อหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมทักทายกันมาได้ค่ะ ก็อยู่นี่ก็หนาวแล้วก็สิคลิปก็สิมีแต่ในบ้านนะคะ <laughs> อีกบ่โดนก็สิได้กลับเมืองไทยแล้วอืมช่วงหน้าหนาวก็สิไปอยู่ไทยพุ่นละใกล้ปีใหม่สิกลับมาพี่น้อง น้องชายก็ไปเฮ็ดงานอยู่อั่น เกาหลีเขาก็น่าจะมาอยู่ทุกคนแต่คือบ่ได้พ้อกันเขากลับมาก่อนเนาะเพราะว่าสองปีแล้วไม่ได้ไปวันคริสต์มาสบ้านแม่ย่า คุณสามีบ่ยอมนะคะทุกคน <laughs> ว่าปีนี้สิอยู่ปีใหม่เมืองไทยอีกเพิ่นบ่ยอมนะคะทุกคนก็เลยเออโอเคเราไปสองปีติดๆแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยเออโอเคได้ได้ กลับก็กลับโอเคค่ะทุกคน นั่นล่ะผัวเมียมันต้องแบ่งรับแบ่งสู้ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆไปอีหลีแล้วค่ะตอนนี้สวัสดีค่ะ